JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
Hi everyone เจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันหรือเปล่า อย่าลืมดูแลตัวเอง และรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจาก teacher จ๋านะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็กลับมาเรียนกันอีกหนึ่งครั้ง แต่เอ๊ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ อยากรู้กันแล้วล่ะสิ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยว่าเรียนเรื่องอะไร ค่ะ พร้อมเรียนกันหรือยังคะ เด็กๆ คะ ตอนนี้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน แบบฝึกหัด อุปกรณ์การเขียนเรียบร้อยกันหรือยัง ถ้ายังนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะให้เวลานักเรียนไปหยิบนะคะ แล้วเราจะกลับมาเรียนพร้อมกัน รีบๆหน่อยนะคะ ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 44 ค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำหลังเลิกเรียนนั่นเองค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ พร้อมๆกันนะ อนุญาตให้นักเรียนเขียนคำอ่านไปได้ แต่ถ้าอ่านได้ให้อ่านพร้อมกันไปเลยนะคะ ภาพที่ 1 ค่ะ Do homework ทำการบ้าน ภาพที่ 2 Wash the dishes ล้างจาน ภาพที่ 3 Clean my desk เก็บโต๊ะของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ ภาพที่ 4 Set the alarm แปลว่าตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ ภาพที่ 5 Go fishing ไปตกปลา ภาพที่ 6 Go swimming ไปว่ายน้ำ ภาพที่ 7 Go bowling ไปโยนโบลิ่ง ภาพที่ 8 Go to sleep เข้านอนนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์กันไปแล้ว ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ หลังเลิกเรียนเนี่ย นักเรียนทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมกลับมาบอก teacher จ๋าด้วยนะคะ ว่านอกเหนือจากนี้นักเรียนมีอะไรทำบ้างหลังเลิกเรียน เชื่อว่าหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปเรามาฝึกตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนดูข้อ B นะคะ เรามาดูว่าเคท เจนนี่ แอนดี้ และสกอตเนี่ย หลังจากเลิกเรียนเขาทำอะไรกันนะ ให้นักเรียนตอบ teacher จ๋านะคะ พร้อมตอบกันนะคะ ค่ะเชื่อจ๋าถามค่ะ What they will do after class? เคททำอะไรคะ นักเรียนก็ตอบเลย She will go to sleep after class. ข้อ 2 เจนนี่ She will do homework. แอนดี้ล่ะคะ He will go bowling. ส่วนสกอตนะคะ He will clean his deck. หลังจากที่เราตอบกันไปแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่ง teacher จ๋าตอนเปิดเรียนด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนดูคลิปกลับไปดูได้ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ไว้เจอกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ พยายามทบทวนอยู่ที่บ้านเพราะสามารถที่จะเปิดดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เชอจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืมทำการบ้าน เพราะว่าเราจะได้มาตรวจกันและเฉลยพร้อมกันเวลาที่เราเปิดเรียนได้ตามปกติค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
พวกเราจันทศิริ หล่อรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธำรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา